วิธีเรียกออกมาคือเราต้องลงไปนะ แต่ถ้าเกิดลงไปเนี่ยเราค่อนข้างเสี่ยงใช่ไหมทุกคน นี่ผมมีวิธีมานำเสนอนะฮะปาแฟดครับ นี่เดี๋ยวปาแฟดเข้าไปนะโอเค นี่ไงทุกคนไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว เอาชิบหาย เอาไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยที่กูก็ติดแฟดนี่หว่า
Welcome to the rice fields, motherfucker.
โอเคทุกคน คือวันนี้นะผมพาเจ้าซิมบ้านะออกมาฟาร์มเวลออกมาล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน แล้วผมเจอสิ่งที่น่าสนใจนะครับนี่ครับทุกคน ข้างหน้านี่เลยฮะ ไอ้เจ้า Skull Reaper นะครับ มันเป็น Manticore กระดูกอะครับทุกคนเนอะคือผมแบบ มาเจอแบบตัวเวลตันโดยแบบโคตรจะบังเอิญแล้วทุกคน
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
แล้วแบบโอ้ยเชี่ยแม่งกำลังตีกับตัวอะไรอยู่นะเหมือนเราตีกับตัวอยู่ทุกคนมา ก็คือผมมาไปฟุกจับมันได้ไปทุกคนแบบไปฟุกจับมันนะทุกคนผมก็เลยแบบไอ้เหี้ย ไหนๆก็จับแล้วผมก็มาจับให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันนะทุกคนว่ามันจะจับยังไงเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีจับก่อนนะทุกคนคือไอ้เจ้าตัวเนี้ยวิธีการจับมันเนี่ยคือเราจะต้องย่องเข้าไปแล้วก็กดตัว E ที่มันนะ ในตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ไม่ดุร้ายหรือว่ามันจะไม่ aggressive ใส่เรานะทุกคนแต่ว่า พอมัน เขาเรียกว่าไงพอเราไป แต่พอเราไป tame มันทีนึงแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มดุร้ายนะครับทำให้เราจะต้องย่องเพื่อเข้าไปใกล้มันนะโอเคทุกคน มา ก็วิธีจับไม่ยากนะนี่ไปทุกคนให้เราคือเข้าไปเราแค่เข้าไปใกล้ตัวโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ชิบหายเอ้ยเหี้ยเอ้ยคือ สัตว์มันเยอะมากว่าทุกคนแถวเนี้ยจริงๆแล้วแบบโหแม่งตัวกวนมันเยอะว่ะ แล้วผมจะช่วยมันยังไงเดี๋ยวเนี่ยอยากช่วยมันทุกคนแต่กลัวไอ้นี่ไปโดนมันอะ อยากช่วยแต่ผมกลัวผมยิงไปโดนมันอะเอาไงเดี๋ยวว่ากู โอเคโอเคโอ้ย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  เชี่ยเชี่ยเชี่ย มันปล่อยนี่มา โอเคเนี่ยทุกคน เรากด E ที่ตัวมันแบบเมื่อกี้นะโอเคเราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะโอเคแล้วมันจะวิ่งหนีเรานะให้เราวิ่งถอยออกมาครับทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นแดงๆอะ ผมจะโดนตัวมันหรือเปล่าใช่ทุกคนหรือมันจะมาไล่แดกกูวะ ถ้ามันจะมาไล่แดกกูอย่างงี้กูก็วิ่งสิครับรอเหี้ยอะไรอะ คือแบบ part ที่แล้วเราจับ Manticore ไปใช่ไหมpart นี้เราก็มาจับเป็น Manticore กระดูกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคน โอ้ยเชี่ยเชี่ยมันจะโจมตีกูวะ มันจะไปแดกกูทุกคนเฮ้ยทุกคนค่าอาหารมันหมดอะค่า tame มันลดไหมมันจะไม่ลดนะโอเค มา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป tame นะฮะ โอ้ตอนนี้มันวิ่งหนีอะไรอยู่ทุกคน ชิบหายแล้ว ชิบหาย ผมไม่รู้นะว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้นะทุกคนแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็ดูเก่งอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมถอยมาก่อน ไอ้เชี่ยนี่แม่งเข้าไปกัดไปเรื่อยเลยเว้ย โอ้ทุกคน ดูดิคือมันดุมากเลยอ่ะแม่งจะแดกเข้าไปเรื่อยเลยเว้ย ไอ้เหี้ย โอเคโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ได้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  ต้องรอนะทุกคนเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะจับด้วยวิธีที่วุ่นวายมากเลยนะ โอ้ยเชี่ยท่าทางมันดูโคตรดุดันแล้วทุกคนดูดิ เชี่ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมวิ่งหลบก่อน มา เดี๋ยวจะเข้าไป tame มันนะ ก็ โอเคกด C ย่องไปแล้วเมื่อก่อนเดี๋ยวห่างได้ป่ะทุกคนผมไม่แน่ใจนะ โอเค ทีนึงนะโอเคมันไม่รู้ตัวครับทุกคนตอนแรกอ่ะเราไม่สามารถ tame มันที่ตัวได้นะเราจะต้องขึ้นไปบนหลังมันเท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะสามารถ tame มันได้นะ แต่นี่คือเรา อยู่ที่ตัวมันก็ได้อะโอเคมันยังไม่ได้นะทุกคนต่อก่อน โอเค ผมไม่แน่ใจต้องรอกี่วินะทุกคน มันให้อารมณ์เหมือนการจับไอ้นี่เหมือนกันนะเหมือนจับไอ้มันชื่อตัวเลยนะ ไอ้หมาไฮยีน่า ไอ้เหี้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันวิ่งไปทำซิมบ้าผม โอ้ชิบหายมันไอ้เหี้ยไม่เห็นกูด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเนียนทำไมไม่เห็นกูไอ้ชิบหายเอ้ยไปหลบก่อน เดี๋ยวลองเกงครับเสร็จกัน โอเค เดี๋ยวผมเอาเจ้าซิมบ้ามาจอดไว้ไกลๆดีกว่าฮะ มันจะได้ไม่มาหาเจ้าซิมบ้าเนาะ เพราะว่ามันจะ alert ใส่ไดโนเสาร์เราได้เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ผมไม่แน่ใจนะถ้ามันจะ alert ใส่ได้กี่ตัวนะมัน alert ใส่ได้แต่ตัวเล็กๆบอกนี่ผมก็ไม่รู้นะทุกคน แต่เมื่อกี้เหมือนมันไม่เห็นผมใช่ไหมแต่มันไปเห็นไอ้เจ้าซิมบ้านะมันก็เลย alert ใส่ผมด้วยนะครับ เฮ้ยนี่กู tame ไม่ได้อะเป็นไรวะ ทุกคนผมเข้าใกล้อ๋อนี่ เหมือนต้องมาที่อ๋อโอเคนึกว่าคำรามอะไรพูดแล้วอ้าวเฮีย โอ้ทุกคนอะไรวะคือแบบ เราลูบทีนึงปุ๊บมันจะหันมาโจมตีเราเลยเหรอไม่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมต้องวิ่งก่อนนะทุกคน คือถ้ากูต้องแบบเฮียลูบทีกูวิ่งทีเนี่ยน่าจะนานพอตัวนะทุกคน ตรงนั้นมีจิงโจ้ เฮ้ยเฮียไม่โดน โอเค โอ้เชี่ยอันนี้มันไม่จะมาแดกกูแป๊บนึง
2,000 years later.
โอเคมาทุกคนเลยที่อยู่ท้ายนะครับเนี่ยทุกคนเห็นปะ98แล้วนะโอ้ ไอ้เหี้ยเป็นตัวเหี้ยอะไรที่กูบอกเลยว่าจับนานมากทุกคน คือนี่ผมตัดคลิปไปทีนึงนะเพราะว่า footage ของคราวก่อนอะแม่งครึ่งชั่วโมงเว้ยทุกคนครึ่งชั่วโมงกูเพิ่งได้แบบเพิ่งได้ 30% น่ะทุกคน ไอ้เหี้ยแล้วแบบมันนานเกินไปเว้ย ผมก็เลยตัดมานะอันนี้แบบผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบ มันผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าน่าจะเกือบชั่วโมงได้แล้วมั้งกว่ากูจะจับเป็นตัวเหี้ยนี่ได้อะโอ้ยเหี้ยเหนื่อยจริงนะเนี่ย คือมันเป็นตัวที่เราไม่ต้องใช้ของจับก็จริงนะแต่มันจับยากมากเว้ยทุกคน ไม่จริงคือมันแบบโอ้โห จะพูดจับยากมันก็พูดได้ไม่เต็มปากคือมันจับไม่ยากอะทุกคนแต่มันจับนานอะไอตัวเหี้ยเนี่ย โอ้ยเชี่ยเราข้างหน้ามันมีไอพวกเหี้ยนี่อีกทุกคน Scorched ไอพวกเหี้ยนี่แกพวกเหี้ยที่ต้องรีบจัดการนะแม่งเป็นปัญหากับชีวิตกูเหลือเกิน มาเดี๋ยวบินโฉบมาก่อนโอเค มาเฮ้ยอะไรทุกคน zombie arm skin คืออะไรครับโอเค เรียบร้อยอะ easy ไอ้เหี้ย ตอนแรกผมทำซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ซอมบี้ใช่ไหมแล้วผมก็ หา mod ซอมบี้มาลงนะโชคดีที่มันเหลืออยู่ mod นึงที่ใช้ได้นะอันนี้บอกว่ามันจะใส่แทนดาบเพื่อ เชน อ๋ออันนี้เป็น skin ดาบแล้วทุกคนนึกถึงไอเนี่ยนึกถึงทาราเลียไอ้ดาบที่มันเป็นแขนซอมบี้ทุกคน มา ก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้ดาบผมจะลองใส่ดูแล้วกันนะทุกคน คือในตัวผมไม่มีผมมีแต่หอกอะเนี่ย โอเค เข้าไป tame แล้วทีสุดท้ายเรียบร้อย ได้แล้วครับโอ้โหเยี่ยแม่ง โคตรนานเลยโอเควะทุกคนเอ้ยมัน อ๋อมันขี่ได้ไม่ต้องใช้อาร์นะทุกคนแล้วมันเอ้ยอะไรอะโอ้ไข่คาโน่เก็บมา แล้วมันไอ้นี่นะทุกคนมันเหมือนมันจะมีช่องใส่อาร์ด้วยฮะเอ้ยนี่ผมลองกับคำๆด้วยทุกคน มันมาจากคนละ mod กันนะแต่ผมไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะเฮ้ยคือถ้าเกิดใช้ได้นี่คือฮาเลยนะครับทุกคน ลองใส่เป็นอาร์อันนี้ดูดิเขาได้ไหม อ๋อไม่ได้นะทุกคนอันนี้ อานของเอซิมบ้าใส่กับแมติคอกระดูกไม่ได้นะครับ มาทุกคนแต่ก็ได้แล้วนะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บของที่จำเป็นก่อนนะโอเคทุกคนก็ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Skull Reaper นะมาเริ่มขี่กันเลยฮะโอ้โหเชี่ยแม่งโอ้ทุกคนน้ำหนักขึ้นว่ะ500กว่ากูทิ้งอะไรเดีย ทิ้งเบอร์รี่แล้วกันทุกคนที่มันไม่ค่อยได้ใช้ ไฟเบอร์โอ้โหชิบหายแล้วกูต้อง รอเนี่ยทุกคนต้องรอมันน้ำหนักไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะ กูช่วยของแม่งเยอะกว่ากูอ๋อเนี่ยทุกคนดาบกูก็มีด้วยว่ะ โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูทุกคนมันจะเป็นยังไงครับมา นี่ อ๋อทุกคนเฮ้ยเป็นดาบแขนซอมบี้เหี้ยเฮ้ย ก็เท่ดีนะเท่แบบแปลกๆนะฮะ โอ้ทุกคนแต่ผมขี่มันไม่ได้ว่ะขี่แล้วน้ำหนักมันขึ้นนะ คือผมว่านะน่าต้องให้มันไปล่าสัตว์สักตัวหนึ่งนะทุกคนอาจจะช่วยได้นะ น่าช่วยให้มัน อัพเวลได้นะทุกคน โอเค สั่งมันไปจัดการในไทเซียท็อปเลยฮะมา ปล่อยท่าไป ฆ่ามันโอ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่บนปีกแม่งเอาวะทุกคนไอ้กูขี่เองได้ด้วยมาทุกคนอุ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะอ๋อโอ้ทุกคนท่านี้มันเป็นท่านี้ครับทุกคนมันเป็นท่าปล่อยควันนะเหมือนที่มันใช้นะ เอาดิ เชี่ยมาดูดันจังวะทุกคนน้ำหนักอัพเลยฮะมา แค่น้ำหนักผ่านทุกอย่างก็เล่นได้แล้วครับมาวิ่งแล้วโหแต่มันก็ไม่ได้วิ่งโหแต่มันก็วิ่งแอบช้าอยู่เนี่ย คลิกซ้ายก็เป็นท่ากัดธรรมดานะครับทุกคนแล้วคลิกขวาอ๋อคลิกขวาตบ คลิกขวาตบอ๋อตบมาติดเลือดออกเลยทุกคน คลิกซ้ายกัดนะ โอ้ทุกคนมันไม่ใช่สถานะเลือดออกปกติอ่ะมันเป็น building beach คืออะไรทุกคน ไอ้มันคืออะไรครับ อ๋อทุกคนจำไม่ได้ไอ้สถานะนี้มันเป็นสถานะอันนี้นะที่ว่าเวลาเรา มันจะเหมือนเป็นสถานะที่ว่าถ้าเกิดเราเลือดออกมันจะเลือดลดนะครับเขาเรียกว่าไงไม่ใช่เลือดออกลดคือมันเป็นสถานะที่ว่าถ้าเกิดเราติดสถานะเนี้ยแล้วเราเคลื่อนแล้วเราขยับตัวเนี่ยเลือดจะลดนะ มา ไอ้เหี้ยกว่าจะนึกออกได้นี่ชาติกว่าแล้วมั้งเนี่ยแม่งเอ้ยมาโอ้ย ไอ้เหี้ยหมูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมู อะไรมึงโอ้ยใช่ตายยากว่ะไอ้เหี้ยหมู เดี๋ยว ผมวิ่งก่อนนะทุกคน อ๋อเนี่ยมาทุกคนไอ้เหี้ยพอหมูมันขยับปุ๊บเลือดมันลดรัวๆเลยฮะแล้วมันใช้พอ skill heal มัน heal ไม่ขึ้นได้ทุกคนดูดิ ไอ้ดีว่ะ ตบ หมากัดเอาดิเอาดิ อ่ะขยับมาให้มันวิ่งไปทุกคน อ่ะให้มันวิ่งไปดูมันนะดูมันนะดูที่นี่ตาย แน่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  สองวิทุกคนตายไหม ตายไหมมึงตายปะ ตายปะ เออเรียบร้อย easy อัพนี่แหละเฮ้ยทุกคนมีอะไรเนี่ย Soul Recovery คือแล้วทุกคนมันมี สถานะอะไรเพิ่มเติมมาด้วยอ่ะ มีอันนี้ด้วย power down คืออะไรทุกคน คือผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรได้ทุกคนแต่แบบถ้าต้องลองเล่นไปเรื่อยนะ โอ้ยเฮีย ก็หนุกดีทุกคนก็เล่นก็ใช้ได้อยู่นะ น่าตายทุกคนไม่น่ารอดแล้วไอ้เฮียนั่นน่ะเรียบร้อยสวย อัพเป็นอะไรดี Soul Recovery มันคืออะไรทุกคนที่ผมไม่รู้อะ อัพเป็น damage ไปแล้วกันมาไอ้เหี้ยทาอัพโคตรดุดันเลยก็เหมือนไอ้ซิมบ้าทุกคนไม่ได้แบบมีอะไรแตกต่างกันมากนะ เรื่องการวิ่งก็เฉยๆอ่ะ โอ้ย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 ยีราฟยีราฟยังไงมึง มันกัดกับตัวอ๋อมันกัดกับไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยหมูนี่มันทุกงานเลยสัตว์ มา ตบแล้ว ตบเลยเฮ้ยทุกคนตบกับกัดไหนแรงกว่ากันนะ รู้สึกว่าจะพอๆกันนะแต่ถ้าตบมันจะมีเอฟเฟกต์เสริม มา ไอหมู ได้คิวไม่ขึ้นเลยทุกคนโดนท่าเลือดออกไปอะ เฮ้ยเจ๋งนะเท่เลยทุกคนดูดิไอ้เหี้ยแบบเป็น แมนจิคอกระดูกอะไรเงี้ย อาจจะแบบเฮ้ยตัวปกติอาจจะดูแบบมีเนื้อมีหนังอะไรอย่างงี้นะแต่อันนี้มันก็แบบมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะทุกคน ดูดิเอาไอ้เหี้ยวิ่งติดเฉยเลยเดี๋ยวซูมหน้าให้ดูเนี่ย ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะ เฮ้ยท่าตัว X อ๋อท่าตัว X คือท่าไอ้ปล่อยควันท่านี้นะ โอเคอัพ damage ไปแล้ว เอาว่ะทุกคน เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวผมต้องลองให้ครบทุกท่าแล้วลองไปแค่สองท่าใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมต้องลองท่านี้ อยากรู้ท่าตัว C กับท่าแล้วทุกคนโอ้ยเชี่ยแม่งวิ่งช้าเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยลองตัว C เลยครับทุกคนตัว C ท่าแล้ว อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อปล่อยไอ้พิษครับทุกคน ไอ้เฟี้ยวเฟี้ยว อะไรมึงอะไอ้โกเลม ไอ้โกเลมไอ้สัตว์นี่เจอท่านี้ ไม่ได้ท่านี้เต็มไม่ได้ติด cooldown อะ โอ้ยเฮีย control ค่าคำรามครับทุกคน ตัว R Q Z ไม่มีนะทุกคนมันไม่มีอะไรเลยอะ โอเคงั้นกูวิ่งแล้ว คนงั้นมันก็ไม่ค่อยเก่งอะดิเนาะ เนี่ยมันดูแบบมันดูค่อนข้างเฉยๆนะแบบไม่ได้เก่งอะไรมากนะมันได้ความเท่อะ แต่แบบว่าความเก่งมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอะ ตบ ตบโอ้ยเฮียโกเลมแม่งมา เดี๋ยวไอ้โกเลมไอ้โกเลมมันสุด วิ่งเดี๋ยวทุกคนไม่อยู่แล้วผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายกูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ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 ้ย โอเคว้าวไปน้อง ไปเดี๋ยวทุกคนดูทรงไม่น่าจะไหวนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วคือมันเก่งไหมอ่ะแล้วไหนผมลองอัพมันอยู่ดิเลือดเยอะไหม โอ้เลือดก็เฉยๆทุกคนไม่ได้เยอะมากฮะ เอ้ยผมยัดเนื้อไปก่อนโอเค เวโลเพนี่มันคือตัวอะไรครับทุกคน ไม่รู้อะแดกครับรู้แดกๆไปแล้วกันนะทุกคน ตัวอะไรไม่รู้แดกๆไปเถอะ <laughs> แดกๆฟาร์มเวลไป เอาจริงผมแอบรู้สึกว่าไอ้ซิมบ้าดูดีกว่านะแต่ก็แบบจับมาแล้วก็เล่นๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนเนี่ยตัวมันก็แบบ ถึงตัวมันจะโง่ๆก็ <laughs> มา ไหนมาลองอัพไอ้โซลิคอเบอรี่ดูเดียวทุกคนมันคืออะไรครับ มันคือเหมือนเป็นอัตราการฮิวเลือดหรืออะไรอย่างงี้หรอนี่ผมไม่แน่ใจนะ โอ้แต่ตอนนี้เลือดแม่งหมดว่ะ ก็ใช้ได้เนี่ย ดูเป็นสัตว์ต้นเกมนะคือเหมือนแบบว่าต้นเกมเราไม่มีของอะไรเงี้ยแล้วแบบไปโชคดีเจอมันก็ passive tame รัวก็ work ดีนะทุกคน โอ้ โหทุกคนแต่แบบโอ้โหแม่งเฮ้ยวิ่งมันก็ ทุกคนกูว่านะกูยอมเถอะคือมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วเลยขนาดนั้นอ่ะ มันช้าเลยทุกคนก็เราเล่นไอ้ซิมบ้าเหมือนเดิมมาดีแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย เปลี่ยนใจแล้วทุกคนไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเมื่อกี้แม่งตัวห่าอะไรก็ไม่รู้ เล่นไปก็ไม่ค่อยจะ work นะครับทุกคน งั้นวันนี้เราทำอะไรกันดีฮะ อ๋อเอางี้ดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปลงถ้ำกันดีกว่าคือตอนนี้ผมมากำลังเก็บรวบรวม artifact อยู่เว้ยจริงๆผมก็ลงไปหลายทีแหละผมได้ไปหลายเซตแล้วนะครับแต่ว่าทุกคนจำ part ก่อนได้ไหมเรายังมีแค้นที่ยังไม่ได้ชำระนะครับทุกคนก็คือไอ้เจ้า Apex Mantis นะไอ้ตัวเหี้ยน่ะคือไอ้ตั๊กแตนเหี้ยน่ะผมแบบ ตอนผมไปลงถ้ำผมก็เจอมันบ้างนะแต่ผมก็พยายามเลี่ยงๆนะทุกคนว่า สู้ไม่ไหวนะฮะตัวมันเก่งอ่ะ ซึ่งคราวเนี้ย ผมมาเตรียมของมาแล้วเว้ยที่ผมจะไปลุยมันอ่ะเนี่ยทุกคนคือสัตว์เรามันลุยไม่ได้ใช่ไหมงั้นผมเลยเตรียมเป็นธนูมานะครับทุกคนแล้วไม่ใช่ธนูธรรมดานะครับแต่เป็นธนูไฟนะแล้วแบบผมไปลองมานะไอ้ลูกธนูไฟเนี่ยเป็นอาวุธอย่างนึงที่ผมบอกเลยนะว่าแรงมาก โอ้เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ย เสียงอะไรวะ มันคือเสียงอะไรครับทุกคนช่างหัวมันแล้วกันนะเฮ้ยแล้วนี่งูไอ้เหี้ยมีงูยักษ์อะ อุโรชิครับทุกคน แล้วมันต่างไงกับไอ้เหี้ยงูยักษ์ที่กูจับไปคราวก่อนนะเฮ้ยมีตัวอะไรด้วยอะ worm เหรอ ตัวอะไรวะทุกคน worm ไอ้สัตว์เด็กซะเอ้ยแล้วม้าเป็นไรอะอ๋อเฮ้ยอะไรผมติดเอฟเฟกต์อะไรด้วยอะ ดูโอ้ shit อ๋อไอ้เหี้ยแม่งมัดสัตว์กูไว้ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรอะไรล่ะไอ้น้องโอ้โหเชี่ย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 ทุกคนทุกคน อ้าว อ้าว เอาไม่ใช่ทุกคนมันในนี่ว่ะคุณนึกว่ามันโดนอะไรย้อนใส่ตัวเองไม่ได้ฮะเดี๋ยวกู เดี๋ยว มา ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆได้เหี้ยออกโลกันหน่อยมา ตบแม่งเลย ไอ้เหี้ยไอ้ซิมบ้าแม่งโดนด้องไปอะเหี้ยแม่งโดนจับพันในสัตว์เอ้ยมากูเล่นตัวนี้ก็ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวเหี้ยอะไรทุกคนโคตรแปลกอะเอ้ยนี่งูตายปะ ดูหน้าอยู่ดิ โอ้ยเชี่ยหน้าตาแม่งทุเรศว่ะ เอ้ยมีอย่างน้อยมีพิษให้กำลังดีฮะ มา แล้วผมติดเอฟเฟกต์อะไรด้วยอ่ะ Your base health has been reduced cut ไป 50% เอาชิบหายแล้วไอ้เหี้ย อ๋อเลือดกูโดนลดเหรอหรือยังไงวะผมไม่รู้อะทุกคน ช่างมันแล้วกันนะ มันคือตัวอะไรทุกคนมันเป็นเหมือนแบบไอ้เหี้ย คาเคนหนอ หรือว่าคือตัวอะไรไม่รู้ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลองไปหาวิธีจับดูนะแต่ตัวนี้มันบอกว่า tame passive ว่ะทุกคนใช้ extraordinary kibble 14 อันโอ้ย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 กูไปแล้ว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 ไอ้เหี้ย ดูท่าทางไม่ปลอดภัยนะครับทุกคนในเหี้ยกูอยู่ใกล้ๆกูอาจจะแบบอยู่โดนน็อกตายช็อตเดียวก็ได้ทุกคนในเหี้ยเอ้ยกูรีบไปดีกว่า เหี้ยคือบอกทุกคนคือ modpack คราวเนี้ยมันมีสัตว์อะไรแปลกๆเพียบเลยเว้ยแบบตัวแปลกๆมาเต็มเลยครับทุกคนและถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วผมก็ไปลองไปดูมานะเขาบอกว่า mod Dragon Evolve นี่ก็มีบอสของ mod มันด้วยนะทุกคนอาจจะเห็นนะไอ้พวก Legendary Storm Dragon หรือพวกตัวใหญ่ๆที่ผมเจอตาม map อะไอ้พวกนั้นอะมันเป็นแค่สัตว์ธรรมดานะครับทุกคนมันไม่ใช่บอสนะเหมือนบอสเราจะต้องเสกออกมาเองนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแวะบ้านกันหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า ผมจะเอา artifact ชุดเดิมอะที่ผมไปหามาคราวก่อนอะมาเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะไปหา artifact เซตใหม่กันเนาะ คราวก่อนเราไปลงถ้ำตรงกลางใช่ไหมทุกคนงั้นเดี๋ยวคราวนี้เราไปถ้ำไหนดีทุกคนอ๋อไปถ้ำข้างล่างก็ได้ฮะโอเคผมต้องมาตรงนี้ โอเคผมเอาโอ้ยเชียแม่งอะไรกันนักหนากูวะเนี่ย โอเคทุกคนผมเอา artifact เก็บก่อนนะ artifact มา เก็บไปเลยฮะแล้วก็ไอ้พวกของพวกนี้ที่มันหนักๆตัวก็เก็บไปนะทุกคนนะเหี้ยมัน ของแม่งเยอะแล้วหนักนะฮะ กระสุนนี่ก็ เก็บไปครับทุกคน มีอะไรบ้างวะ อ๋อมีนี่ด้วย นี่ทุกคนแล้วผมมีตัวจะไปลงถ้ำตัวหนึ่งจะมานำเสนอเว้ยมันเป็นตัวอะไรที่แบบแม่งโคตรจะเฟี้ยวง้อกับพอแพะเลยฮะ ผมต้องทำที่เขียนนี้ โอเคขาดเหล็กแล้วก็ขาดไฟเบอร์นะครับมา เหล็กอยู่ไหนวะ เหล็กอยู่นี่อ่ะเอาเหล็กมาหน่อยนึงแล้วก็ไฟเบอร์ครับมา ทำที่ขี่กันหน่อย saddle อันนี้ใช่ไหม โอเค กิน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 นะ โอเคทุกคนแล้วเหมือนของในตัวผมมันยังหนักอยู่ว่ะ อ๋อเนี่ยไคติน แล้วก็ทำซีเมนต์เลยฮะ ทำอันนี้มา อุ้ยเชี่ยดินเหนียวนี่แม่งโอ้โหทุกคน ไอ้เหี้ยกูไปฟาร์มมาเป็นเพลินแล้วเนี่ยเปิดคูณ10แล้วฟาร์มเอาเหี้ยดินเหนียวแม่งเพียบเลยฮะ โอเคอันนี้ใส่เข้าไปฮะโอ้เราแม่งมีเหล็กด้วยทุกคนผมมีเหล็กมีคริสตัลมีอะไรเพียบเลยโอเค เหล็กใส่นี่ ตัว fabric ใส่ๆไปไอ้เหี้ยแม่งของอะไรก็ไม่รู้ ระเบิดกระสุน เฮ้ยมีเขี้ยวหมาป่าด้วยทุกคนเขี้ยวหมาป่ามัน ได้มาตอนไหนวะเนี่ยได้มาต้อง11อัน ไอ้เหี้ยใส่นี้ไปฮะเขี้ยวหมาป่านี่มันเอามาแลกเป็น quest ได้นะทุกคนในตรงนี้แต่ต้อง50อันอะเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดได้เดี๋ยวผมจะมาลองแลกให้ดูนะมันได้อะไรนะครับ แต่แบบ <laughs> ตอนนี้มันไม่รู้มันได้อะไรนะทุกคนก็นั่นแหละ ไอ้เหี้ยแต่น่าจะเป็นของที่ตึงพอตัวเลยนะทุกคนเนี่ยทุกคน นี่ทุกคนคือหลังไมค์ผมไปจับเจ้าตัวนี้มานะ เป็น Wandering Drake นะครับเป็น มังกรหน้าหนูหน้าหมาเหี้ยสักอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะ ทำไมกูใส่ R และ R อยู่ข้างล่างวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรแปลกเลยทุกคนไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยทำไม R อยู่ข้างล่างอ่ะเอาชิบหายแล้ว โอเคช่างหัวมาแล้วกันนะไอ้เหี้ยถือว่าแบบ ใส่เพิ่มพลังป้องกันไปนะ
Okay.
โอเคทุกคนทีนี้ตัวเราก็เบาแล้ว โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับไปที่ ถ้ำข้างล่างแล้วกันนะครับมันเป็นถ้ำที่อยู่ในมหานครที่สาบสูญอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคทุกคนถึงแล้ว เนี่ยทุกคนก็มันจะเป็นถ้ำที่อยู่โซนด้านล่างนะก็จะอยู่โซนนี้ของแผนที่นะครับทุกคนแล้วก็ทางเข้าถ้ำเนี่ยจะอยู่ตรงไอ้มหานครไอ้ตึกใหญ่ๆอันนี้นะทุกคนแถวนี้มันเหมือนเป็นแบบเป็นมหานครที่ถูกทิ้งร้างอะไรเงี้ยทุกคนแบบเป็นเมืองแบบเป็นเมืองที่แม่งจมทะเลทรายอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนทำการเข้ามาในนี้เลยฮะโอเค โหลดงี้คือโหลดเข้าถ้ำนะมาแก๊ปทุกคน มาให้เราก็เรียกออกมาเลยฮะเป็นเจ้า Wandering Drake นะครับมา ตัวนี้บอกแล้วทุกคนว่าถูกค่อนข้างถูกใจพอสมควรเลยนะทุกคนคือตัวมันดีไซน์ถือว่าค่อนข้างดีนะ มา เข้าไปเลยฮะ ประเด็นคือมันเข้าไปทุกถ้ำด้วยทุกคนคือมันสามารถแบบคือมันกระโดดก็ได้มันทำอะไรก็ได้นะครับมันทำให้เราสามารถแบบเข้าถ้ำได้ง่ายนะเอาชิบหายแล้วทุกคนอ๋อโอเคถูกแล้วถูกแล้ว ไอ้เหี้ยกูเริ่มเมาทางถ้ำแล้วทุกคนนี่อะไรอะ อะไรอะ Rubble Golem เด็กไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งขวางทางไอ้สัตว์ โอ้ย รีบไปดีกว่า ตีไปก็ไม่ค่อยตีไปก็ไม่ค่อยจะเข้านะทุกคน ตีไป3ทีได้แค่นั้นโอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งชีวิตอนาถสัตว์อะ งงนะทุกคนคือถ้ำของแบบทะเลทรายเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนกันอย่างนึงนะเพราะว่า คือถ้ำของแบบทะเลทรายเนี่ยมันจะเหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับว่าทางไอ้ขามาเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีสัตว์นะครับทุกคน แต่ว่าขาออกเนี่ยแม่งเพียบเลยฮะ ไปยีทุกถ้ำเลยทุกคน เพราะงั้นเราก็จะมาตะลุยกันแบบยาวๆกันเลยนะมา เดกไปฮะ จริงๆทางเข้าแบบจริงๆตอนแรกมันจะไม่มีแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือแบบผมมา
แมวดาพูดว่างอโนดิสเปล่า
คืออันเนี้ยผมมาเข้ารอบแล้วทุกคนแล้วผมไม่ได้เคลียร์มอนไว้นะมันก็เลยแบบ ออกมาประมาณนี้กันเนาะ โอเคแต่เนี่ยมาทุกคนคืออันนี้คือทางเข้าจริงๆนะเนี่ยผมที่ผมเคลียร์ไว้มันก็จะประมาณนี้นะคือมันไม่ค่อยจะมีตัวอะไรเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นในโซนนี้นะในโซนนี้จะค่อนข้างมีเยอะนะครับนี่ทุกคน มาฮะ เฮ้ยตัวอะไรทุกคนผมเหมือนผมไม่เคยเห็นเลย Appellation ตัวอะไรวะทุกคนไอ้เหี้ยแม่ง เป็นหน้าไอ interface คาคินอสด้วยฮะ เป็นแบบเป็นคาคินอสพันธุ์พิเศษของ mod นี้แล้วทุกคนเด็กๆไปฮะโอ้ยเอ้ย เอ้ยขอได้พามหน่อยขอได้พามหน่อยสวย ก็นะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นเหวลงไปนะพยายามแบบระวังตัวด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะตกเอาเนาะ ผมแนะนำนะว่าให้เคลียร์พวกสัตว์แถวนี้ให้หมดก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยข้ามไปนะโอเคโอเค ตักแตนมาโอ๊ย เด็ก โอเคทุกคนพอเราเคลียร์สัตว์หมดแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคือผมเชื่อนะทุกคนว่าปกติเนี่ยเวลาจะมาลงถ้ำนี้กันเนี่ย artifact อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมทุกคนจะต้องโดดทางนี้กันใช่ไหมเป็น parkour อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับทุกคนแต่ผมมีวิธีที่มันฉลาดกว่านั้นเว้ยเพราะผมมองว่า ไอการโดด parkour เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูหวาดเสียวพอสมควรเลยนะครับทุกคนแล้วก็มันอาจจะมีบางครั้งนะที่เราโดดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนโดดพลาดที่ลงไปนี่คือแห้งเลยนะแบบเราไม่มีทางแก้ตัวเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าผมมีทางแก้ให้นะครับทางที่เราจะไม่ต้องไป parkour นะนี่เลยนะครับทุกคนเป็น ไดโนเสาร์ที่หลายๆคนมองข้ามนะครับก็คือเจ้าเมกาลาเนียนะหรือว่าเป็นตัวเฮียนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้แบบมันเป็นของ mod Better Dino ก็จริงนะแต่ว่าไอความสามารถที่ผมจะใช้จากเจ้าตัวนี้มันเป็นความสามารถที่มีอยู่แล้วนะ ก็หลายๆคนที่อาจจะไม่รู้คือบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันมีความสามารถอะไรนะครับความสามารถของมันก็คือเราให้เราคลิกขวานะเราสามารถปีนกำแพงแบบนี้ได้นะครับทุกคนเหมือนล็อกเด็กเลยนะถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีนะครับในการลงถ้ำที่มันยากๆอ่ะโอ้ยเฮียแม่งมีเดี๋ยว ไอ้เฮียเฮ้ยกูแม่งมีคายคีนอสอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว ไอ้มันชื่อ Aberration โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราปีนมาแถวนี้โอเค เฮียแม่งเวลโอ้ยเฮียแม่งเฝ้าของทุกคนมันเฝ้าแบบ โอ้ยเฮียตกใจหมดไอ้เฮียเอ้ย เอาไอ้เชี่ยมันจะมาได้บอกทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยแล้วมึงขยับไปหน้าทำไมล่ะไอ้เชี่ยกูกด S นะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเฮ้ยอย่าคิดว่าเฟี้ยวไอ้น้องนี่ทุกคนผมต้องการล่อแม่งแบบนี้แหละเอ้ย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 ไอ้เบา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  นี่ทุกคนทำการบินรอบแบบนี้นะโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย คือบางทีมันก็ควบคุมทิศทางแปลกๆนะครับทุกคนก็ต้อง ระวังตัวกันด้วยนะโอ้ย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 ชิบหายยังแม่งปลาหินมา โอ้ทุกคนผมไปแล้วผมไปแล้วทุกคนไม่สนแล้วไอ้เหี้ยกู ปีนกระแพงยาวแล้วทุกคน คือผมจะบอกทุกคนอย่างนี้นะเพราะว่า ไอในเกม ARK เนี่ยในถ้ำเนี่ยเราไม่สามารถบินได้นะครับเพราะงั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้นะ แบบคือถ้ำเนี่ยมันใหญ่ๆกว้างๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันยากๆมันมี parkour อะไรเงี้ยเราใช้ตัวเหี้ยเนี่ยปีนเอาก็ได้นะครับทุกคนเป็นที่ดีมากๆนะโอ้ยเฮ้ย แม่งตามจองร้านจองผานกูชิบหายเลยเดี๋ยวทุกคนมาแล้ว artifact เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อนเลยนะ เอ้ยลองดิ โอเค แค่นี้นะทุกคนกับการ artifact ง่ายๆนะฮะเนี่ยทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไป parkour กระโดดนะ มาพอเรามาฝั่งนี้เราก็ได้เวลามันแล้วฮะมาทุกคน ลุยตัวพวกเคียเลยฮะ มาโอ้ทุกคนดูตัวดูเดี๋ยวเอ้ยมันไม่โจมตีผมด้วยป่ะ อ๋อแปลว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่โจมตีสัตว์ใหญ่นะโอ้ยเชื่อทุกคนดูเดี๋ยว มันคือตัวอะไรครับทุกคนไอ้เหี้ยหน้ามันเหมือนกบอ่ะตรงเนี้ยมองมุมนี้เหมือนกบเลยนะ โอ้แล้วแม่งมีหางสไปโนมีครีบสไปโนด้วยครับทุกคนไอ้เหี้ยแม่งแล้วเหมือนมือมันจะเป็นมังกรป่ะถ้าดูเว็บถ้าแบบผมเห็นแว็บเมื่อกี้นะ ไม่ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่มือมังกรข้างบนนะฮะไอ้เหี้ยเป็นหน้าสไปโน ตัวเหี้ยอะไรครับทุกคน ถามตัวอะไรไอ้น้อง ตัวอะไร เด็กแม่งเลยฮะเดี๋ยวตั้งหลักก่อน มา ไอ้พวกลูกกระจอกว่าไงน้องว่าไงไอ้น้องโอ้โหยังแม่งแทงปลาไหลมา มึงแทงปลาไหลอะไรมาอะไรมึงอะโอ้ยเหี้ยแม่ง มึงคิดมึงเฟี้ยวจากไหนไว้น้องมาดิโอ๊ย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 ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น เคมาไอ้น้อง มึงคิดมึงเฟี้ยวจากไหนไว้น้องมานี่ดิ นี่เหี้ยโดดใส่แม่งเลยมา ไปตบกูโดนไหมอ่ะโอ้ยเหี้ยโตดูโดนอยู่มาโอ้ยเหี้ยแทงปลาไหลไม่โดนไอ้น้องเอาดิทุกคนไอ้มัน tame passive ด้วยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวต้องลอง tame มาแล้วมันคือตัวอะไรวะทุกคนเย้ย ไอ้ตัวแม่งดูหน้าตากูส้นตีนดีว่ะไอ้เหี้ยมายังไงมึงอ่ะโอ้ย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 อะไรมึงเอาหนีแล้ว มึงหนีเลยน้องโอ้โห level up เลยนะทุกคนมา up เลยเดีย up เป็นเลือดหน่อยแล้วกันนะ damage เราค่อนข้างเยอะแล้ว มาโอ้ทุกคนดูหางอันเนี้ยเพียบเลยทุกคนไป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  เฮ้ยอันนี้เอาไม่ใช่ golem มาตกแต่นึกว่า golem มา ไอ้ Wanderer Drake นี่มันค่อนข้างดีนะครับทุกคนเพราะว่าสัตว์ในถ้ำก็ไม่โจมตีมันก่อนด้วยนะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถือว่ามันเป็นการเข้าถ้ำได้ดีนะแล้วตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนตัวประมาณเสือโดดมั้ง ประมาณไทลา เนี่ยทุกคนนี่ผมเดินกับพวกตั๊กแตนเป็นเพื่อนเลยฮะมึงไม่เปิดกูเปิดก่อนเลย โอ้ยเดี๋ยวถอยก่อน เด็ก เอาดิ เอาดิเอายังไงน้องเด็ก นี่อ๋อไอ้นี่ทุกคนไอ้นี่เป็นเหมือนตัวตุ่นนะตัวตุ่นที่มันจะคอยอยู่ในถ้ำเนี่ย ก็วิธีเรียกออกมาคือเราต้องลงไปนะแต่ถ้าเกิดลงไปเนี่ยเราค่อนข้างเสี่ยงใช่ไหมทุกคนนี่ผมมีวิธีมานำเสนอนะฮะปาแฟดครับนี่เดี๋ยวปาแฟดเข้าไปนะโอเค นี่ไงทุกคนไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วเอาชิบหายเอาไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยนี่กูก็ติดแฟดนี่ว่าชิบหายทุกคนผมปาใกล้ไปอะ ก็นะทุกคนใครเล่นตามผมก็อย่าปาใกล้แบบนี้นะ อันนี้กูแบบ กูเผลอแบบซ่าไปนิดหน่อยนะปาใกล้ไปแม่งโดนเข้าหน้าไอ้เหี้ยมังกรผมเลยนะ ไอ้เหี้ยอนาถชีวิตกู โอเคมาเคลียร์ให้หมดนะทุกคนไหนๆก็มาแล้วบูแม่งให้หมดเลยมาไอ้พวกเคียนี่แม่งตัวกระจอกนะ ไอ้พวกตะขาบที่ระวังด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ท่าพ่นกรดของมันเนี่ยถ้ามันพ่นโดนตัวคนเนี่ยเกาะแตกเลยนะทุกคนต่อให้เราอยู่บนหลังสัตว์เกาะก็แตกนะ นี่แนะนำให้ระวังไว้นะครับ เห็นไหม บูยับยับไปเลยเอาดิน้องตายไปไอ้ข้างข่าวบวงข่าวนี่แอบโดนย่ามกันนะ แจกเด็กเรียบร้อยสวย ไป easy โอเคทุกคนก็สำหรับ ARK ทะเลทรายโอเคทุกคนก็สำหรับ ARK ทะเลทรายใน part ที่ 6 นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครลองเอาวิธีเมกาลาเนี่ยปีนถ้ำไปใช้กันแล้วมัน work หรือไม่ work ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่กล่องคอมเมนต์ข้างล่างไว้ด้วยนะครับทุกคนมาลองแชร์ประสบการณ์กันนะว่าใครลองแล้วมัน work ไม่ work ไม่ออกมาโคตรแป๊กตายหาคาถ้ำได้ยังไงก็บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจผมด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครอยากจะทัก inbox มาส่วนตัวหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรก็ เชิญทางเพจ Facebook ได้นะครับ เพราะว่าในช่องคอมเมนต์นี่มันไม่ค่อยจะ support เรื่องการพูดคุยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ motherfucker